สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับพี่ June อีกแล้วนะคะ ทุกค่ำคืนนะคะในเวลาเดิมนะคะที่เก่าที่นี่นะคะ June เอาอ่าสาระดีๆมาฝากทุกคนนะคะ ให้คุณผู้หญิงนะคะ สังเกตคุณผู้ชาย คุณผู้ชายสังเกตผู้หญิงให้ดีนะคะ ว่าคนใกล้ตัวของเราหรือคนในครอบครัวของเรามีพฤติกรรมอะไรแตกต่าง แปลกๆให้สังเกตกันเอาเองนะคะ ว่าสิ่งที่พี่ June นำมาให้นี้สังเกตได้ใช้ได้จริงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ June ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามมารับชมคลิปวิดีโอของพี่ June นะคะเผื่อคลิปวิดีโอพี่ June วิ่งมาปุ๊บกดกระดิ่งค้างไว้เลยนะคะ จะได้ดูเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้พี่ June จะนำอะไรมาฝากนะคะ วันนี้นะคะพี่ June list มาคร่าวๆนะคะ แค่ประมาณ สี่ห้า ข้อเท่านั้นนะคะ ก็คือว่าคำพูดน่าสงสัยนะคะของผู้ชายที่ผู้หญิงต้องระวังนะคะ คือคำพูดน่าสงสัยของอะไรของสามีตัวเอง หรือน่าสงสัยในคำพูดของภรรยาตัวเองนะคะ ต้องระวังนะคะกับคำพูดนี้นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ เข้าประเด็นกันเลยค่ะ ข้อแรกเลย เป็นแค่เพื่อนนะคะ เวลาอ่าเวลาสามีคุณหรือว่าภรรยาของคุณนะคะ ไปไหนต่อไหนนะคะ ไปไหนต่อไหนกับใครหลายๆคน แต่บังเอิญคุณอาจจะเห็นนะคะว่าคนนี้แหละอาจจะเป็นคนพิเศษนะคะทำไมเขาดีกับคนนี้จังเลย มันทำให้คุณเซนส์ของคุณมันจับได้นะคะ ทุกคนมีเซนส์ในตัวเองค่ะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย เมื่อคนใกล้ตัวนะคะทำอะไรผิดปกติหรือผิดสังเกตนะคะ แล้วคนคนนี้เขาก็จะอยู่ในสถานการณ์นั้นตลอดเวลา แต่เมื่อคุณถาม เขาก็จะบอกว่าเป็นแค่เพื่อนเท่านั้นนะคะ ไม่เป็นไร คนนี้นะเป็นเพื่อนสนิทกัน ไม่มีปัญหาอะไรหรอก เขาเป็นแค่เพื่อน คำว่าเป็นแค่เพื่อนนี่นะคะ มีปัญหามาเยอะต่อเยอะแล้วนะคะ ปัญหาให้ต้องแก้ไขนะคะ ก็เพราะว่าคำว่าเพื่อนนี่แหละค่ะนะคะ เพื่อนนะคะ เพื่อนวันดีคืนดี ก็จะได้เพื่อนมาเป็นกิ๊ก วันดีคืนดีก็จะได้เพื่อนมาเป็นอย่างอื่นนะคะ สังเกตให้ดีนะคะว่าสามีหรือภรรยาของใครนะคะ พูดคำนี้ว่าไม่เป็นไร เป็นแค่เพื่อน เป็นแค่คนรู้จักกันนะคะ คำว่าเป็นแค่เพื่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเวลาโทรศัพท์เข้ามานะคะ คุณจะถามว่าคุยอยู่กับใคร เขาก็จะบอกคุณว่าแฟนเก่า นะคะ คุณก็ต้องเอะใจแล้วนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมอยู่กับคุณแล้วทำไมต้องคุยกับแฟนเก่าด้วย หรือยังมีอะไรกับแฟนเก่าอยู่หรือเปล่า ทำไมแฟนเก่าถึงเข้ามายุ่มย่ามในชีวิตของเรา เป็นอะไร สมควรทำหรือเปล่า นะคะ คือ คำว่าแฟนเก่านะคะ ถ้าเกิดว่าเลิกกันจริงๆแล้ว เขาก็จะไม่รับโทรศัพท์ นะคะ คือตัดขาดไปตั้งแต่ว่ามีภรรยาใหม่หรือแฟนใหม่นะคะ อาจจะคุยดีด้วยได้ แต่คือบางกรณีเท่านั้นนะคะ อันนี้ให้แยกแยะนะคะ บางคนอาจจะยังเป็นเพื่อนกันได้กับแฟนเก่า ไม่มีอะไรล้ำเส้น แต่ส่วนมากแล้วยังตัดไม่ขาดนะคะ ถ้าเกิดว่ามีกรณีที่ยกหูโทรศัพท์ พอคุณถามว่าใครโทรมาปุ๊บบอกว่าแฟนเก่า อันนี้ตัดบัวยังเหลือเยื่อใยนะคะ ยังไม่สนิทใจให้ให้ระวังเอาไว้นะ คำพูดที่ต้องระวังนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสามนะคะ เมื่อคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงนะคะ พูดคำนี้กับคุณว่า เราห่างกันสักพัก นะ คำว่าห่างกันสักพักนี่ก็คือเขาจะเลิกกับคุณนั่นเลยค่ะ นะคะ แต่เขาไม่มีคำพูดสวยหรูที่จะมาพูด ห่างกันสักพัก ห่างกันสักพักแล้วก็ห่าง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 แล้วก็หายกันไปเลยค่ะ มันเป็นคำพูดที่เขาพูดออกมาว่าอนาคตแน่นอนว่าต้องเลิกแน่นอนนะคะ ก็คือแบบ เออ เราห่างกันสักพักนะ เพราะว่านิสัยเป็นแบบนั้นแหละ นิสัยคุณเป็นแบบนี้แหละ เราแบบมีทะเลาะกันเราไม่ค่อยเข้าใจกัน ถ้าเราไม่เข้าใจกันนะ เราก็ต้องห่างกันสักพักดีไหม คำว่าห่างกันสักพักนี่ก็คือคำพูดนะคะ ชวนคุณเลิกในทางอ้อมนะคะ สังเกตนะคะว่า ใคร คนใกล้ตัวคุณภรรยาหรือสามีหรือแฟนเคยพูดคำนี้กับคุณหรือกำลังจะพูดนะคะ สังเกตเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ในยามที่ว่าคุณ ไปอ่าอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานคุยกัน หรือว่าอาจจะเป็นคนรู้จักคุยกันนะคะ แล้วคนสนิทหรือว่าแฟนคุณหรือว่าภรรยาของคุณ ถามว่า คนคนนั้นเป็นใคร อันนี้ให้พึงระวังไว้นะคะว่า บางทีหัวคุณอาจจะแตกก็ได้ เพราะเขามีความรู้สึกว่ามันมีอะไรทำแม่งทำแม่งนะคะ คืออ่า เมื่อสามีหรือภรรยาถามว่า เขาคนนั้นคือใคร คือให้ตั้งใจให้ดีว่า เขากำลังเริ่มจะ มีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งกับปฏิกิริยาที่คุณไปคุ้นเคยสนิทกับคนคนนั้น คือเขาไม่ไว้วางใจนั่นเองนะคะ เขาไม่ไว้วางใจคุณที่คุณไปพูดกับคนคนนี้สนิทสนมเกินหน้าเกินตา นะคะ คือเขาอยู่ในฐานะแฟน เขาอยู่ในฐานะสามีหรือภรรยาของคุณ เขามีสิทธิ์ถามว่าคนคนนี้น่ะเป็นใครที่มาคุยกับคุณอยู่น่ะ เขาเป็นใคร ถูกไหมคะ ถ้าเขาถามว่าเป็นใคร คือคุณต้องรู้แล้วว่า พฤติกรรมที่คุณทำนั่นน่ะมันไม่ดี ถูกไหมคะ มันอาจจะแบบสนิทสนมกันเกินเหตุ ทำให้เขาเข้ามาทัก นะคะ ให้จำเอาไว้นะคะว่าพฤติกรรมแบบนี้นะคะ มันจะเป็นสัญญาณที่เกิดขึ้น ให้เราต้องเข้าใจเลยว่า ที่เขาพูดแบบนั้นกับเราอ่ะ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่มันเป็นการหลีกเลี่ยงนะคะ อย่างที่เขาบอกว่าห่างกันสักพักคือเป็นการบอกเลิกนะคะ เป็นทางบอกเลิกทางอ้อมให้คุณรู้ไว้เลยว่าห่างกันนิดเดียวแล้วก็จะห่างออกห่างห่างไปเรื่อยๆนะคะ อย่างคำว่า เป็นแค่เพื่อนกันก็เหมือนกันนะคะ เป็นแค่เพื่อนกันนี่มันไม่ได้เพื่อนมาเยอะแยะแล้วล่ะค่ะ แต่เป็นข้ออ้างของเขาที่เวลาอ่าคุณถามสามีคุณว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร เขาก็จะมาบอกคุณว่า เป็นเพื่อน ผู้ชายกับผู้หญิง ถ้าให้พูดกันจริงๆแล้ว มันจะเป็นเพื่อนกันได้ยังไง ถูกไหมคะ ถ้าเป็นเพื่อนกันในกลุ่มคุณก็ต้องรู้จัก แต่ถ้าไม่เป็นเพื่อนกันในกลุ่ม ไม่เป็นเพื่อนที่คุณไม่คุ้นเคย แต่เขาบอกว่ามาเป็นเพื่อนกัน คุณก็ต้องเอะใจแล้วว่า เอ้า เป็นเพื่อนกันยังไง ทำไมคุณไม่เคยรู้จัก นะคะ เป็นเพื่อนกันทำลายชีวิตครอบครัวมานักต่อนักแล้วล่ะค่ะ เพราะคำว่าเป็นเพื่อนกันนี่แหละค่ะ ที่เขาไม่มีข้ออ้างนะคะ ให้ระวังเอาไว้นะคะ ถ้าว่าสามีใครมาบอกว่าคนคนนี้เป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็ภรรยาคนนั้นมาบอกว่าผู้ชายคนนี้นะเป็นเพื่อน ให้คุณสามีก็ระวังไว้ด้วยนะคะ สี่ ห้าข้อที่พี่ June เอามาให้นี้นะคะ ใช้ได้กับทุกกรณีนะคะ ที่พี่ June พูดถึงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ June ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ สำหรับคืนนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าพี่ June เอาอะไรดีๆมาฝากนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นอนหลับฝันดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ